สร้างความตกใจให้กับแฟนๆ ไม่น้อย หลังมีภาพของตลกชื่อดัง เด๋อดอกสะเดา ป่วยหนัก ถูกเจาะคอ และนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิรินธรเขตประเวศ จนเพื่อนพ้องในวงการรวมถึงแฟนคลับ แห่ส่งกำลังใจให้กันอย่างล้นหลาม ล่าสุดมีการอัปเดตอาการจากเปิ้ล ลูกสาวของเด๋อดอกสะเดา โดยยืนยันว่า คุณพ่อไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรง แต่อาการที่เกิดขึ้นมาจากโรคสโตรก ซึ่งมีสาเหตุจากการสูบบุหรี่มานาน รวมถึงปัญหาสุขภาพอย่างเบาหวาน ความดัน และการดื่มน้ำน้อย ทำให้เกิดอาการสโตรกตามวัย ลูกสาวเผยว่า ตอนนี้คุณพ่อแข็งแรงดี ความจำยังปกติ พูดไม่ได้แต่สามารถสื่อสารได้ครบถ้วน และย้ำว่ารูปที่เผยแพร่ออกไปดูน่ากลัวเกินจริง ที่จริงแล้วคุณพ่อเพียงนอนโรงพยาบาลเพื่อพักฟื้น สองถึงสาม คืน และกำลังจะกลับบ้านไปทำกายภาพต่อ งานนี้แฟนๆ และเพื่อนร่วมวงการต่างโล่งใจไปตามๆกัน พร้อมส่งกำลังใจให้เด๋อดอกสะเดากลับมาสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมโดยเร็วที่สุด